เอาล่ะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้ก็มีผม YUHMA ซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่กันใน HonkaiStarRail นะครับและเมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับเมื่อวานจริงๆก็เมื่อวานนั่นแหละเวอร์ชัน 1.2 ทาง Official ได้ทำการปล่อย Special Program ออกมาแล้วนะครับ ถ้าใครไม่ได้ดูก็เข้าไปดูกันได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าสนใจข้อมูลที่ผมกำลังจะพูดต่อไปนี้ก็ขอเชิญรับฟังต่อได้เลยนะครับ ก็คือโอเค ผมว่าหลาย ๆ ท่านนะครับสตรีมเมอร์ของทาง HonkaiStarRail น่าจะทำกันไปแล้วเนาะพวก Live Mirror อะไรแบบนี้นะครับถ้างั้นผมขออนุญาตไม่ทำซ้ำแล้วกันแต่ว่า มันมีตัวนี้อยู่ครับ หน้าไฮไลท์เวอร์ชันอ่ะก็จะเป็นตัวของเว็บไซต์ที่ผมไปดูมาแล้วค่อนข้างน่าสนใจนิดหน่อย แล้วก็สรุปตัวของ live stream ได้ค่อนข้างครอบคลุมเลยนะฮะดังนั้นก็เดี๋ยวมาคุยกันสักหน่อยแล้วกันนะฮะตรงนี้ โอเค เห็นกันทุกคนแล้วเนาะ อันนี้ก็คือหน้าไฮไลท์เวอร์ชัน1.2 นะครับ ที่จะมาในอีกประมาณกี่วันนะ ตอนนี้หลัวชาเหลืออีก 7 วันนะครับ ดังนั้นก็ประมาณ 8 วัน 8 วัน 9 วันอะไรครับ ประมาณนั้นแหละ ซึ่งก็จะมีตัวละครใหม่นะครับ ทั้งหมด 3 คนด้วยกัน โดยเฟสแรกนะครับจะเป็นของตัวของ Blade แล้วก็เฟสที่ 2 ของเวอร์ชัน1.2 จะเป็นตัวของคาฟกาแล้วก็ลูก้านะครับ ซึ่ง <coughs> มาพูดถึงตัวของ Blade ในSimulatedUniverse สักหน่อยไหมฮะ เท่าที่ผมคิดไว้คร่าวๆนะครับ ตัวของ Blade เนี่ยเขาเป็นตัวละครสายทำลายล้างเนาะ ซึ่งโดยส่วนตัวนะครับ ผมยังไม่ค่อยเห็นความว้าวของสายทำลายล้างใน Path ทำลายล้างนะฮะ คือการเล่นสายทำลายล้างไป combo กับ Path ทำลายล้างเนี่ยผมรู้สึกเฉยๆอยู่นะ คือมันก็มีแบบพวกพรเด้งเลือดอะไรเงี้ยครับ แต่ว่า คือก็ต้องพูดตามตรงว่าผมยังไม่เคยใช้ตัวละครสายทำลายล้างจริงๆจังๆเลย เพราะว่าอย่าง MC นี่ผมก็เลิกใช้ไปนานแล้วนะครับ MC ทำลายล้างเนี่ยจะมีตัวของท่านฮุกใช่ไหมฮะ ซึ่งท่านฮุกก็ไม่มีการเล่นกับเปอร์เซ็นต์เลือด ซึ่งผมก็มองว่าเออถ้างั้นก็อาจจะไม่เหมาะ แล้วก็ตัวของอารันเนี่ยจริงๆน่าสนใจนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้ลองปั้นมาก็เลยยังไม่ทราบ ว่าจริงๆแล้ว สายทำลายล้างเนี่ยมันแจ่มว้าวขนาดนั้น เวลาเล่นคู่กับ Path ทำลายล้างหรือเปล่านะครับของ SimulatedUniverse ดังนั้นก็เลยอ่ะยังตอบไม่ได้แล้วกันนะครับ แต่ว่าถ้ามองในเชิงของการหยิบ Path อื่นนะครับ อย่างเช่นล่าสังหารอ่ะตัวของ Blade เนี่ยจะเป็นทรงเดียวกับพวก ตานเถิงหรือว่าเป็นตัวละคร DPS ลมนะครับ ก็คือโอเค เอามาเล่นคู่กับ Silver Wolf เสร็จปุ๊บ แปะจุดอ่อนธาตุลม แล้วก็ทำให้ Path ล่าสังหารที่เป็น damage ลมแรงเป็นตัวเลือกที่สามารถเอามาเล่นได้นะครับ แล้วก็ดูทรงจะเท่ดีด้วย นอกนั้นก็จะมีตัวของ Path เฟิงฟูนะครับที่เป็นตัวละครที่เล่นกับเลือดดังนั้นเลือดจะขึ้นขึ้นลงลงตลอดเวลานะฮะมีทั้ง heal ตัวเองอะไรพวกเนี้ยก็จะแบบว่าเออถ้าเล่นเฟื่องฟูผสมไปด้วยอาจจะนะครับมีความสามารถอะไรที่ยังคาดไม่ถึงก็ได้ ต้องไปรอดูเวอร์ชันจริงครับว่าออกมาแล้วหน้าตาเป็นยังไงนะฮะแล้วก็เนี่ยตัวของเว็บเนี่ยเขามี 3D โมเดลให้ดูนะแต่โหลดนิดนึงนะครับ ก็เป็นโมเดลแล้วก็เป็น Idle Animation เลย นี่มีเสียงด้วย เท่เกินต้านนะฮะ ไอ้ยักษ์ <laughs> Blade นะสำหรับ Blade ก็ประมาณนี้ ซึ่งความสามารถโดยหลักเขาก็คือเขาจะเป็นตัวละครสเกลเลือดแล้วก็พวก damage เพิ่มขึ้นตามปริมาณเลือดที่ใช้ไปเสียไปอะไรแนวๆเนี้ยครับ ก็คือเป็นตัวละครสเกลเลือดแล้วก็ scale crit rate crit damage attack อะไรพวกนี้ด้วย คิดว่านะกด ultimate ปุ๊บเซตเลือดปัจจุบันนะครับให้กลายเป็น 50% ของ max เลือดเลย ดังนั้นถ้าเลือดน้อยก็เสียเลือดไอ้เลือดน้อยก็ได้เลือดเพิ่มนะ ถ้าเลือดเยอะก็เสียเลือด แล้วก็ HP สูงสุดที่เสียไป มีการฟื้นฟูพลังชีวิตคือจะเป็นการเล่นกับเลือดตลอดเวลา ดังนั้นก็อาจจะเป็นตัวละครที่สนุกก็ได้นะครับนั่นแหละครับแล้วก็มาถึงตัวของคาฟกาซึ่ง ก็ น่าจะพอเคยเห็นกันบ้างแล้วเนาะเท่าที่เคยเล่นมานะครับ แล้วก็เท่าที่ลองฟังดูตัวของ Special Program เมื่อวาน ตัวของคาฟกานะครับ สามารถทำให้ศัตรูติดไฟช็อตและนะ skill ต่อสู้กับท่าไม้ตายทำให้เป้าหมายนะครับได้รับ damage ต่อเนื่องนั้นทันทีนะฮะก็เลยเป็นสายลบล้างที่แบบว่าคืออย่างเงี้ยครับตามปกติเราจะต้องรอให้ศัตรูเข้า turn ใช่ไหมสำหรับสายลบล้างเนี่ยก็คือแปะสถานะแปะสถานะแปะสถานะไปเรื่อยๆ จนแบบ stack เต็มหัวครับแล้วก็รอเข้า turn ศัตรูศัตรูก็จะโดน damage แบบปุปักปุปักแต่ว่าสำหรับคาฟกาคือการเอา damage ตรงนั้นนะครับมาทำ damage เป็น damage เพิ่มเติมของ skill เองเลยฮะก็คือผมจำท่าไม่ได้เป็นยังไงนะรู้สึกจะเป็นท่าฟันฟันฟันแบบฟันเป็นหมูใช่ไหมแบบว่าฟันเป็นใยแมงมุมป่ะครับถ้าจำไม่ผิดอะไรแนวๆเนี้ยครับแล้วก็ศัตรูก็จะโดน damage แบบสายฟ้า ไม่ใช่เฉพาะสายฟ้าเลยปะนี่ไง damage ต่อเนื่องทั้งหมดนะครับก็คือสมมุติติดเสียเลือดอยู่ติดลมเฉือนอยู่ไงฮะคือโดนหมดเลยนะคาฟก้าเป็นตัว trigger เป็นตัว แปะระเบิดไว้บนหัวศัตรูครับตามปกติต้องรอให้ระเบิดเข้า turn ศัตรูเพื่อระเบิดแต่ว่ามันกลายเป็นว่าแปะระเบิดไปที่ตัวศัตรูเสร็จปุ๊บคาฟก้าเป็นคนยิงยิงชนวนแล้วไม่ใช่ว่ายิงชนวนตรงเนี้ยมันระเบิดหมดแบบแล้วหายไปนะครับคือระเบิดเสร็จปุ๊บพอเข้า turn ศัตรูอีกรอบโดนอีกนะฮะดังนั้นก็เลยเป็นแบบว่า เป็นตัว trigger ของสายลบล้างที่น่าจะเก่งพอสมควรเลยครับแล้วก็มาถึงตัวของลูก้านะครับลูกะซึ่ง เท่าที่ลองอ่านดูก็เป็นตัวละครลบล้างแล้วก็เป็นสายกายภาพดังนั้น ลบล้างกายภาพครับคือเสียเลือดเสียเลือดแล้วก็ ultimate ใช่ไหมไม่ใช่สิ Fighting Will นะครับจะทำให้เป้าหมายที่ติดสถานะเสียเลือดเสียเลือดทำ damage จำนวนหนึ่งของของเดิมทันทีดังนั้นจะเป็นทรงเดียวกับคาฟกาเลย แต่เฉพาะเสียเลือดเท่านั้นนะครับ ดังนั้น ก็ไม่เชิงว่าเป็นคาฟกาแต่เป็นของซัมโป EC นะครับซัมโป EC จะมีความสามารถเกี่ยวกับลมเฉือนที่ถ้าสมมติศัตรูติดลมเฉือนศัตรูจะโดน damage ตรงส่วนนั้นทันทีนะฮะก็ประมาณนี้แล้วก็เป็นส่วนของ Light Cone อ่ะก็เดี๋ยวไว้รอดูเวอร์ชั่นที่มาแล้วดีกว่านะครับผมไม่ขอพูดเลยแล้วกัน คือถ้ามี Light Cone ประจำตัวมันก็ดีแหละครับ แต่ว่าไม่จำเป็นขนาดนั้น แล้วก็ quest หลักนะครับสำหรับบอสใหม่ด้วย แล้วก็ map ใหม่ ซึ่งก็จะมีโอ้ผมเพิ่งเห็นเหมือนกันนะเนี่ย5ที่เลยเหรอหุ้ย แล้วก็นี่คืออะไรอ่ะ น่าจะเป็นทางฝั่งของเซียนจูใช่ไหมอ๋อใช่หลัวฟูโอเคนะครับ ก็คงเป็น feel คล้ายๆกับ Underworld ของเซียนจูนั่นแหละครับ คิดว่านะ แล้วก็ศัตรูสุดแกร่งนะครับ เป็นบอสใหม่ ซึ่งก็ ดูจากภาพแล้วน่าจะเป็นบอสใน MOC นะครับ แล้วก็เป็นบอสตามในเรื่องด้วย แบบบอสกว้างอ่ะนะฮะ แล้วก็มี Yanqing นะครับ เป็นตัวของบอสคนใหม่ แล้วก็มอนอีก 2 ตัวนะครับ แล้วก็ relic ใหม่ 2 อัน 4 เซตนะครับ ซึ่งเป็น relic เซตฟาร์มนะครับ2อัน อันเนี้ยเพิ่ม HP สูงสุด แล้วก็อันนี้เป็น scale HP ครับ แบบว่าอัตรา critical เพิ่มขึ้นเมื่อถูกโจมตีโดนโจมตีอะไรเงี้ยครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นของ Blade โดยเฉพาะเลย แล้วก็อันนี้นะครับ เพิ่มความเร็วขึ้น แล้วก็ถ้าสมมุติใช้ ultimate ใส่ฝั่งเดียวกันนะครับ ใส่เพื่อนตัวเองเนี่ย ก็จะทำให้ความเร็วของฝ่ายเราทั้งหมดเพิ่มขึ้น ดังนั้นตรงนี้ผมมองว่าอาจจะเป็นของตัวละคร support แบบว่า support เลยนะครับ อย่างเช่นพวกแอสตาหรือว่าหมอเองก็ใช้ได้นะครับ หรือว่าอย่างตัวของติงหวินโบรเนียนะครับ ได้หมดเลยนะครับ ตัวละครสาย buffer ประสานทั้งหลายอ่ะใช้ตรงนี้น่าจะคุ้มกันหมดเลย แล้วก็มาถึงเซตใน SimulatedUniverse นะครับ ซึ่งตรงนี้เขาเขียนไว้ว่าเป็นของ SimulatedUniverse โลก 7 ดังนั้นโลก 7กำลังจะมานะครับทำให้อัตรา critical ของผู้สวมใส่เพิ่มขึ้น แล้วก็อัตรา critical จะทำอ๋อเมื่อมากกว่าเปอร์เซ็นต์ที่กำหนดนะครับจะทำให้ damage ของการโจมตีปกติและ skill ต่อสู้เพิ่มขึ้น เป็นสายตีปกติแล้วก็ skill ต่อสู้นะครับ ดังนั้นผมยังคิดไม่ออกเลยว่าให้ใครดีนะครับแล้วเป็นแถมเป็นอัตราคีด้วยนะ ก็เดี๋ยวค่อยดูอีกทีแล้วนะครับ ส่วนอันนี้เพิ่มต้านทานสถานะนะฮะแล้วก็ถ้าต้านทานสถานะเยอะพอจะทำให้ cri damage ของฝั่งเราทั้งหมดเพิ่มขึ้น ซึ่งการจะทำต้านทานสถานะเนี่ยผมมองว่าอาจจะต้องเป็น light cone ที่มันต้านทานสถานะได้ด้วยนะครับ อย่างเช่นอย่าง light cone ร้านเฮอร์ต้าหรือว่า light cone ของหลัวชาอย่างเงี้ยครับก็จะมีต้านทานสถานะเป็น base ให้ส่วนหนึ่งหรือเป็นตัวละครที่มีต้านทานสถานะให้อย่างเช่นน้องมีนาอย่างเงี้ยครับก็จะมีอยู่ที่ 10%ดังนั้นดูจากทรงนะครับคิดว่าเขาน่าจะต้องการต้านทานสถานะประมาณ 50%นะคิดว่าอาจจะต้องทำกันพอสมควรเลยฮะ <laughs> แล้วก็มาถึงกิจกรรมนะครับแจกตัวฟรี 10 อัน แล้วก็อาจจะมี อะไรสักอย่างนะครับ2-3อัน แล้วก็อันนี้ SimulatedUniverse 2 เท่าล่าสมบัตินะครับ แล้วก็ฟาร์ม relic 2 เท่าอีก แล้วก็มาถึงตรงนี้ครับ SimulatedUniverse นะครับ โลก 7กำลังจะเปิดแล้ว ซึ่งถ้าเปิดโลก 7 มาผมว่านะครับ ตอนที่เราเคลียร์ครั้งแรก ถ้าย้อนกลับไปดูใน SimulatedUniverse อ่ะ เปิดไปดูพร้อมกันเลยดีกว่า ผมก็ตัดหน้าจอกลับมาเป็น ถ้าย้อนกลับไปดูตอนที่เราผ่านโลกแรก บางคนอาจจะลืมไปแล้วนะครับ ซึ่งผมเองก็ลืมไปแล้วเหมือนกัน ตอนผ่านครั้งแรกนะครับ เราก็จะได้พวกนี้ไม่ใช่ ตอนผ่าน world แรกนะครับ เราจะได้ชิปเฮอร์ต้า2อัน ได้ Star Rail Pass นะครับ มันไม่เหมือนกันนะ เนี่ยเราก็ได้เพชรเยอะกว่าได้ EXP เยอะกว่า ถ้าเทียบกับเวลาผ่าน world 2เห็นไหมฮะ ดังนั้นผมว่าตอนที่เราผ่าน world 6เนี่ยครับ ก็อาจจะได้เฮอร์ต้าด้วย เพราะว่าเขามีเขียนเอาไว้ตรงเมื่อกี้กับเพทินาโคมครับเขามีบอกว่าได้เฮอร์ต้าด้วยได้นะครับ ได้ตัวของเฮอร์ต้าบอลซึ่ง จากที่ลองคิดดูเล่นๆนะครับมันก็เหมาะเจาะกันด้วยนะว่าอ้าวแล้วใครมาเป็นบอสของ world นี้นะครับผมก็เลยเดาว่าศัตรูสุดแกร่งที่เป็นบอสก็น่าจะเป็นคนนี้แหละครับเพราะว่าถ้าเทียบจากก่อนหน้านี้ World 3นะครับเป็นตัวของเจพาร์ด World 4เป็นตัวของสวอล็อก World 5เป็นคาฟกา World 6เป็นโคคูเรียแล้วก็มีโบเนียมาเป็นทัพเสริมนะครับดังนั้นผมว่า World 7อ่ะอาจจะเป็น Yanqing นะฮะจากที่เห็นก็คือที่ผ่านมาบอสเป็นรูปแบบมนุษย์หมดเลยยกเว้น World 1กับ World 2ดังนั้นมีความเป็นไปได้สูงมากที่จะเป็นตัวของ Yanqing นะครับผมก็เลยขอเดาไว้ว่า Yanqing ซึ่งถ้างั้นเราก็เดากันคร่าวๆเลยว่าถ้าบอสเป็น Yanqing ปุ๊บนั่นหมายความว่า World 7อะครับบอสเป็นตัวน้ำแข็งแหละซึ่งก็ไม่ได้การันตีว่าบอสตัวนั้นจะแพ้ธาตุอะไรนะครับแต่ว่าการันตีได้ว่าเขาไม่แพ้น้ำแข็งแน่ๆและการที่ Yanqing ไม่แพ้น้ำแข็งนะครับก็เลยทำให้ผมมองว่า ถ้างั้นผมก็เดาไว้ก่อนเลยนะครับว่า Yanqing จะแพ้กายภาพเพราะว่า World 3 World 5บอสทั้งคู่แพ้กายภาพ World 4 World 6บอสทั้งคู่แพ้ไฟดังนั้น World 7บอสควรจะแพ้กายภาพนะครับดังนั้น World 7เดี๋ยวเราจะเล่นอนุรักษ์กันแล้วก็เขาคงไม่เอาบอสที่ต้านทานสถานะน้ำแข็งสมบูรณ์มาถึง2 World ติดกันดังนั้นต้านทานสถานะน้ำแข็งของ Yanqing อาจจะไม่สูงขนาดนั้นเราอาจจะเอาความทรงจำมาใช้จัดการ Yanqing ได้ด้วยนะครับแล้วก็ อาจจะนะครับอันนี้แค่อาจจะนะอาจจะแพ้ลมมั้งไม่รู้เหมือนกันนะฮะทำไมถึงคิดว่าแพ้ลมนะเพราะว่า World 3เจพาร์ดไม่แพ้ นะครับ World 4โซล็อกแพ้ World 5คาฟก้าแพ้ World 6โคโคเรียไม่แพ้ World 7ต้องแพ้แล้วครับ <laughs> World 7ผมเลยเดาว่า World 7น่าจะแพ้คิดว่า Yanqing น่าจะแพ้ลมแล้วก็ ถ้าดูจากทรงอีกเรื่องหนึ่งก็คือ World 3แพ้จินตภาพ World 5แพ้จินตภาพงั้น World 7ต้องแพ้จินตภาพด้วยเนี่ยครับงั้นผมเดาเลยว่ากายภาพจินตภาพลมและแถมมันไม่ซ้ำกับตัวของเจพาร์ดด้วยเพราะว่าเจพาร์ดแพ้ตัวของสายฟ้าก็เลยขอปักหมุดไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะ <laughs> แล้วก็จะมีตัวของนี่ Forgotten Hall ซึ่งได้ตัวของยูคงด้วยแล้วก็มีอีเวนต์ในเรื่องของคาฟกากับยูคงจากนั้นก็จะมีบอสใหม่นะครับซึ่งก็ตัวคนนั้นแหละครับ Echo of War ที่เป็นแบบเดียวกับ Doomsday กับโคโคเรียนะครับก็คือจะเป็นบอสคนนี้ชื่อว่าพันเทเลีย The Undying Fantilia โอเค แล้วก็บอสตัวใหม่ซึ่งเป็นบอสของไอเทมธาตุลมนะครับเอาไว้อัพตัวของ Blade เขาไม่พูดไว้นะฮะ <laughs> แล้วก็เพิ่มกรอบแชทเดี๋ยวเราจะมีกรอบแชทให้ใช้กันน่ารักดีโอเคก็ประมาณนี้มั้งฮะเท่าที่ผมพอจะสรุปได้ดังนั้นนะครับโดยส่วนตัวแล้วผมว่าผมอาจจะไม่ได้กด Blade นะครับแต่ว่าผมไปรอกดคาฟกาทีเดียวเลยมากกว่าเพราะว่าตอนนี้ผมปั้นซัมโปเวล80มาแล้วถ้าผมมีคาฟกาแล้วก็ลูก้าเวล80ด้วยจากนั้นก็ support ใครก็ได้อีกสักคนหนึ่งหรืออาจจะเป็นซิลเวอร์วูฟแล้วเสร็จปุ๊บก็ครบทีมนะฮะจำว่าซัดตุ้มซัดตุ้มเลยแต่ผมเพิ่งเห็นนะครับว่า splash ของ คาฟกาคือตรงนี้เป็นซิลเวอร์วูฟแล้วตรงนี้เป็น Blade งั้นตรงนี้ก็น่าจะเป็นอีกคนหนึ่งป่ะในกลุ่มของนักล่าสเตอร์ลารอนนะครับก็ใส่กระโปรงสั้นขนาดนี้ก็น่าจะผู้หญิงหรือเปล่าแล้วคนนี้ก็ดูเหมือนใส่ส้นสูงไปด้วยตัวละครหญิงเยอะไปปะ กรุ๊ปนี้มันอะไรกัน girl group เหรอโอเคฮะหมดละก็วันนี้ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ HonkaiStarRail ในวันนี้เดี๋ยวคาดหวังนะครับมาเฝ้ารอ SimulatedUniverse Project กันดูจากทรงแล้วคงต้องไปเล่นเนื้อเรื่องก่อนด้วยถึงจะปลดล็อก SimulatedUniverse มาเพราะว่าถ้าจะไม่ผิดมันเป็นอย่างนั้นนะครับไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ HonkaiStarRail ในวันนี้ก็สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะขอบคุณทุกคนที่กดติดตามนะครับฝากกดติดตามด้วยกันจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ HonkaiStarRail แบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ฝันดีราตรีไปก่อนไม่ใช่เหมือนคลิปหน้าบ๊ายบายฮะ
If I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?